ทำไมเราถึงคืน iPhone 13
น้องจำหน้าจีไม่ได้อะ <laughs> ก็เลยแบบหงุดหงิดแล้วนะ ความคิดเห็นส่วนตัว อันยอง จีค่ะ จากที่ได้ใช้มาเป็นเวลา 7 วันเนาะ จีสั่ง pre-order ตั้งแต่วันที่ 3
ของมาวันที่รู้สึกจะ10 กว่า
แล้วก็ใช้มาอาทิตย์หนึ่ง และจีสั่งจากออนไลน์ใช่ไหมคะ มันก็สามารถเปลี่ยนคืนได้ภายใน 14 วัน ถ้าเกิดเอาไปคืนที่ Apple Icon สยามหรือว่า Apple ที่ Central World นะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันค่ะว่าเหตุผลหลักๆที่จีรู้สึก ไม่ชอบอะ คืออะไร ข้อ 1 เลยนะคะ คือจีมีน้อง iPhone 7 Plus อยู่แล้วที่ยังใช้ได้ปกติเลย ปัญหาของน้องอะตอนแรกที่จีจะซื้อ iPhone 13 ก็คือแบตมันเหลือแค่ สุขภาพแบตเตอรี่มันมีแค่ 65% ทุกคน ก็คือแบตมันน้อยมาก
คือจีเป็นคนที่ติดชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้ทั้งคืนอะแบตมันก็อาจจะเสื่อมเร็วนะคะ แล้วก็เหมือนมันชาร์จเต็มที่ได้แค่ 65%
อันนั้นคือปัญหาหลักๆ ซึ่งจีก็เลยมองว่าหรือว่าเราจะเปลี่ยน iPhone รุ่นใหม่ไปเลยดี ข้อ 2 ที่จีซื้อนะคะ เพราะว่าจีอยากได้กล้องที่มันแบบดีกว่าตัวน้องตัวเนี้ย เพราะว่าจีจะเอามาถ่ายวิดีโอ Reels ใน Instagram นั่นแหละ แต่พอเอามาลองใช้อ่ะ จีกลับรู้สึกว่าแบบ จะบอกว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้น <laughs> มันโอเคนะคะทุกคน คือกล้องมันสวย มันเหมือน 12 Pro Max อะไรอย่างนี้เลยอะแต่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ทางด้านอื่นๆ
ทำไมเราถึงคืน iPhone 13
ที่ข้อแรกที่จิตัดสินใจเปลี่ยนก็คือ มันเป็นสแกนหน้า มันสแกนหน้าค่ะทุกคน แล้วจิไม่ชินด้วยความที่แบบ iPhone 7 Plus คือเราสแกนนิ้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ย แล้วเราแบบเวลาเราเข้าเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรากดแบบ Pay ก็สแกนนิ้วได้เลยอะแล้วมันคล่องสำหรับเรา แต่พอเปลี่ยนมาแล้วแบบเราต้องถอดแมสสแกน หรือว่าเราต้องแบบพิมพ์รหัสอะไรเงี้ย จีก็รู้สึกว่า
คือมันยุ่งยากอะเฮ้ยมันช้า แล้วมันก็แบบไม่สะดวกสำหรับเราอะเราก็เลยแบบเริ่มหงุดหงิดแล้ว <laughs> ใช้ไปแบบ2-3วันเริ่มแบบหงุดหงิดเอ๊ะทำไงดีอะไรเงี้ย
ประเด็นที่ 2 ก็คือ เรารู้สึกว่า 7 Plus ของเราอ่ะ มันยังใช้ได้ดีอยู่ แค่เพียงเปลี่ยนแบตมันก็น่าจะใช้ได้ปกติ
ค่ะ แล้วต่อไปก็คือ อะไรอะ
ขนาดค่ะ จริงๆแล้วตัว 7 Plus น่าจะไซส์ใกล้เคียงกับ iPhone 12 Pro Max หรือว่า 13 Pro Max มากกว่า คือไซส์ที่แบบจับพอดีมืออะแต่ว่า 13 อะมันจะแบบเล็กกว่านิดนึง จีก็คือไม่ถนัด แล้วจีก็เข้าไปที่ Apple Icon สยามใช่ไหมคะ จีก็บอกเขาว่าแบบพอดีอยากจะคืน iPhone 13 ค่ะ
เขาก็บอกว่าเครื่องมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยจีก็มันไม่ได้มีปัญหานะคะ เพียงแค่ รู้สึกว่าไม่ ชอบการสแกนหน้าเขาก็บอก
อ๋อ อย่างนี้ต้องซื้อ Apple Watch แล้วล่ะครับ
Apple Watch แล้วล่ะครับ
What? ประเด็นที่ 3 ค่ะทุกคน จีเห็นข่าว iPhone 14 แล้ว แล้วจีรู้สึกว่าแบบmaybe แบบในอนาคตอะเขาอาจจะทำเป็นสแกนแบบ iPad แบบเนี้ย สแกนนิ้วแบบเนี้ย ภาวนาให้เขาทำแบบนั้นออกมานะคะ เพราะว่าจีแบบไม่ชอบการสแกนหน้าเลยอะทุกคนแบบมันต้องถอดแมสแล้วก็แบบสแกนหน้าแล้วบางทีน้องจำหน้าจีไม่ได้อะ <laughs> คือน้อง iPhone 13 อะดีมาก iOS 15 ดีมาก ฟังก์ชันทุกอย่างดีมากๆค่ะทุกคน คือจีลองใช้ทุกอย่างแล้วแบบฟังก์ชันน้องดีนะ ถ้าสมมติว่าใครที่แบบ iPhone 7 Plus ไม่ไหวแล้ว หรือว่ารู้สึกว่ามี Apple Watch น่าจะชอบ เพราะว่ามันไม่ต้องแบบสแกนหน้า มันสามารถปลดล็อกโดย Apple Watch ได้เลยอะไรเงี้ย จีว่ามันก็อาจจะแบบฟังก์ชันสำหรับคนอื่น ก็เลยแบบหงุดหงิดแล้วนะ มันแค่สแกนหน้าเราไม่ผ่าน MacBook Air หรือ iPad Gen 4 ดีกว่ากันนะ MacBook Air ใช้อะไรได้เยอะมากๆ คือจีอะเอาไว้ทั้งตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อรูปภาพ ทำไฟล์ artwork ลงสินค้าอะไรเงี้ย คือเราไม่ได้ทำกราฟิกอะไรหนักๆอะ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะแบบ ใช้งานง่ายนะคะ นี่นะคะเป็น MacBook Air M1 ปี 2020 เจียเป็นคนที่ติดจะใช้ iCloud เป็นรายเดือน คือเราอะมีรูปถ่ายเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นอะจีก็เลยสมัครเป็น รู้สึกจะ 256 กิกหรือเปล่า ที่เป็นรายเดือนนะคะ เดือนละ 99 บาท Apple iCloud ก็คือมันจะสามารถซิงค์ในมือถือ iPad แล้วก็ MacBook ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมาแบบ AirDrop หรือว่าแบบไม่ต้องมานั่งส่งไฟล์ใน LINE แล้วบีบอัดอะไรอย่างเงี้ยให้มันยุ่งยาก มันก็คือมันจะซิงค์กันไปเลยอะไรเงี้ย จีก็รู้สึกว่ามันแก้ปัญหาได้ดี เพราะฉะนั้นจีก็เลยไม่ได้ซื้อตัวที่มันแบบมีเมมเยอะๆขนาดนั้น ก็ซื้อแค่ตัวพื้นฐานตัวระดับแบบธรรมดาที่สุดอะค่ะ แล้วก็คือซื้อในราคา 30,000 กว่าบาท 30,000 ต้นๆนะตัวนี้ ก็ใช้มาประมาณ 6 เดือนแล้วรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะพอใจกับน้องมากๆ ที่ตัดสินใจว่าจะซื้อ MacBook ดีหรือว่า iPhone ดี ก็ลองพิจารณาดูจากการที่เราใช้งานนะคะ มี iPhone แล้วเราก็จะได้แบบถ่ายรูป ตัดต่อรูปหรือทำอะไรในนั้นอะก็อาจจะเลือก 13 Pro Max อะไรอย่างนี้ แล้วก็ให้ความจำมันเยอะๆไปเลยอะไรเงี้ยรุ่น Max สุดอะไรอย่างงี้ก็ได้ จีก็เป็นสาวก MacBook นะ ก็เลยรู้สึกว่าMacBook มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะ <laughs> iPad Gen 4 256 กิก ตัวนี้มี Apple Pencil มาด้วย เป็นการสแกนนิ้วแบบ Touch ID ข้างบนเนี่ย Love มาก ชอบมากค่ะทุกคน มี Apple Pencil ซึ่งเราสั่งมาแล้วก็ สแกนชื่อได้ด้วย น่ารัก <laughs> ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่าง iPad กับ MacBook จีรู้สึกว่ามันทำงานกันคนละแบบ <laughs> จะบอกว่ามีทั้งสองอย่างก็ดี แต่ถ้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จีว่าก็อาจจะเลือก MacBook เป็นหลัก จีรู้สึกว่าจีถนัดในการใช้คอมมากกว่า เอาจริงๆอ่ะ จีก็รู้สึกว่า MacBook อ่ะมันฟังก์ชันมากกว่าสำหรับจีนะ แต่ว่า iPad อ่ะมันดีตรงที่มันวาดรูปได้ดีมากๆอ่ะ คือจีเป็นคนที่แบบใฝ่ฝันในการวาดรูปมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แบบอยากวาดรูปสวยๆอะแต่เราแบบไม่ได้มีพรสวรรค์ด้านนี้ แล้วพอมี iPad ขึ้นมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบมี inspire ในการทำงานศิลปะ แล้วมันแบบช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการทำงานของเรามากขึ้น
อันนี้เป็น iPad Air นะคะ ราคาอยู่ที่ 24,900 ซึ่งต่างจาก MacBook ต่างกันประมาณ 8,000 ไม่ต่างกันมาก ถ้าถามนะคะ ถ้าถามว่าใช้ระยะยาว คิดว่าเราลงทุนครั้งเดียว แล้วเราจะใช้ในระยะยาวอ่ะ จิก็แนะนำ MacBook แต่ถ้าเกิดใครที่มี MacBook แล้ว เป็นรุ่นเก่า เป็น MacBook Pro แล้ว และรู้สึกว่าเราอยากทำอะไรให้มันแบบ ได้วาดรูป ได้ทำงานให้มันแบบคล่องแคล่วขึ้น แล้วแบบเอาไว้ซิงก์กับตัว MacBook ของเราอะไรเงี้ย จีแนะนำว่ามี iPad เสริมก็ดีค่ะ หลักๆเลยที่จีชื่นชอบแล้วก็แบบทำบ่อยมากใน iPad ใช้ iPad เยอะก็คือทำงานใน Canva นะคะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ by Canva นะคะ แต่คือจะบอกก่อนนะคะว่ารุ่นนี้ค่ะ จีซื้อมาแบบไม่ได้มีซิมนะคะ เนี่ย จีก็กดสร้างงานออกแบบแล้วก็เลือก Post Instagram เรากดปุ๊บ ให้งาน artwork ขึ้นมาแล้วเราก็แบบจับลากวางอะไรได้แบบ มันรวดเร็ว แล้วก็ ถนัดดีอะค่ะ เนี่ย ก็คือมันสามารถแบบวาดหรือเขียนอะไรลงไปเลยก็ได้ หรือสิ่งที่จีชอบมากๆสำหรับ iPad นะคะ หลายคนก็น่าจะประทับใจแบบเดียวกันก็คือเป็นตัว Procreate นี่นะคะเป็นผลงานที่จีใช้ทำจาก Procreate นะคะ คือจีชอบแอป Procreate มาก เพราะว่าจีสามารถที่จะแบบ เลือกแปรง แบบไหนก็ได้ แล้วก็ เลือกสีได้แบบหลากหลาย
คือมันค่อนข้างที่จะวาดรูปได้สะดวกมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครที่เป็นสายทำงาน artwork นะจีก็แนะนำว่าiPad มันก็ค่อนข้างที่จะ
น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะ iPad Gen 4 โห มันแบบราคาย่อมเยาจริงๆอะ ถ้าถามว่าจีจะทำ artwork แบบเนี้ยใน MacBook ได้ไหม จีไม่ถนัดจริงๆ <laughs> ก็เลยคิดว่าพอมี iPad ขึ้นมา มันสามารถทำงานแบบนี้ได้ มันตอบโจทย์ในการทำงาน artwork ที่เราสามารถ create งานขึ้นมาเป็นงาน signature ของเราเองได้ ซึ่งถ้าเกิดใครทำงาน artwork แบบนั้น ก็แนะนำ iPad ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่ใช้งานไม่ได้แบบ เป็นสาย art มาก แค่อยากลองใช้ MacBook แล้วก็รู้สึกว่า MacBook เนี่ยมันจะมีการทำ Presentation ที่สวยงาม มีการทำงานร่วมกับ iPhone ได้ดีอย่างเงี้ย จีก็อาจจะแนะนำแค่เฉพาะ MacBook ก็ได้ และมันมีอายุการใช้งานแล้วก็ฟังก์ชันที่ใช้ไปได้ยาวกว่า เพราะว่าตัว iPad เนี่ยคือเขาจะเปลี่ยนทุกๆปีอะค่ะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันใหม่ๆออกมาทุกปี ซึ่งพอรุ่นเก่าๆที่ตกรุ่นแล้วเราก็จะรู้สึกเสียดายที่แบบ เราน่าจะซื้อรุ่นใหม่กว่านี้อะไรเงี้ยนี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัว เป็นยังไงบ้างคะ คลิปรีวิว Apple 2021 ของจี ถ้าเกิดใครสนใจสอบถามเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ หรือว่าใครที่ อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย